ห้า สี่ สาม สอง อา วันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็
สนุกสนุก
สนุกครับ สนุกมากได้ทำกิจกรรมเยอะเลยครับ
ค่ะ อืม
ครับ
อืมเหมือนเหมือนเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตคอนเสิร์ตแบบไกลๆ
อา อา ถือเป็นครั้งแรกด้วยไหมคะที่แบบได้ร่วมงานกันในวันฮาโลวีน
ว่า
ใช่ครับใช่เป็นครั้งแรกเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
เออ เป็นยังไงบ้างกิจกรรมวันนี้
ก็รู้สึก
เกมเยอะมากเลยแล้วมีเกมให้เล่นเยอะ
ใช่เกมเยอะแล้วก็เราก็อบอุ่นมากเลยครับ เพราะว่าเหงื่อเนี่ยแตกหมดเลย
เออ <laughs>
คนละอบอุ่นแล้ววันนั้น
เออ ๆ ๆ
สนุกครับ แล้วก็เราได้แต่งเป็นแบบสไตล์ผีด้วยครับ
อา
ก็รู้ รู้สึกสนุกดีครับ
อา ตอนที่เขาบอกว่าให้แต่งเป็นสไตล์ผีรู้สึกยังไงบ้าง ต้องมาออกงาน อะไรอย่างเงี้ย ในสไตล์ผี
ก็ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบหน้าเละ ๆ เลย แต่ว่าเขายังแบบ
<chuckles>
ยังให้ยังให้ได้ทำอะไรได้อยู่บ้าง
ยังยังยังให้
เออๆๆ
ครับ
อันนี้คือเราเลือกคาแรกเตอร์เองด้วยไหมคะ?
เลือกเลือกเองด้วยตอน
ตอนแรกอะเขาตอนแรกเขาให้เราเลือก
ใช่ ตอนแรกเขาให้เราเลือก
แต่ว่า เป็นโจทย์ที่ว่าเลือกเราต้องสัมพันธ์กันก็เลยแบบอ่ะงั้นพี่เลือกเลยแล้วกันไม่รู้จะเอาอะไร
อืม อา ทำไม ทำไม ทำไมถึงเลือกเป็นตัวนี้นะคะ?
คือถ้าเกิดมันเป็นคู่กันอะครับ ตอนแรกผมจะเลือกแบบผี The Nun น่ะ แม่ชีกับผีการ์ตูนญี่ปุ่นน่ะครับ
ไรหน้าพี่ไรหน้า
ใช่
อาๆ
เสร็จแล้วมันก็มีตัวเนี้ยมันเป็นสีโทนสีแดงเหมือนกัน
อา
ก็เลย แต่ว่ามันคนละเรื่องนะครับ แต่ว่ามันมาด้วยกันได้
อืม
ก็เลยเลือกเป็น Freddy กับ Chucky ครับ
เออ อย่างกิจกรรมวันนี้เมื่อกี้เล่นเกมกับแฟนคลับเยอะพอสมควรเลยเหมือนกัน เป็นยังไงบ้าง แฟนคลับก็แซวไม่หยุดเลยเหมือนกันเนาะ
พิธีกรชงเก่งมาก
<laughs>
ชงเก่งมากครับ
อ๋อ เหรอ
ชงชงเก่ง
เออ ๆ
ต่อไปก็เอ๊ะจะผิดใจกันหรือเปล่านะ
<laughs>
ถ้ามีระแวง
เออ อย่างงานครั้งนี้ของพารากอนเอง เขาก็จัดเต็มเหมือนกัน บอกได้ไหมว่ามันมีอะไรบ้าง กับ
ก็งาน
ฮาโลวีนปีนี้
ฮาโลวีนปีนี้ก็ ก็จะจัดที่นี่
อืม
ตั้งแต่วันนี้นะครับ แล้วก็ถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกาเลยครับ
ที่หนึ่งพฤศจิกายน
ก็จะมี
อืม
ก็จะมีอ่านักแสดงมีนักร้องในวันถัดๆไป
ใช่มีนะ
อา
ใช่ มีกิจกรรมอย่างวันนี้ก็มีลิปตาใช่ไหมครับ
เออ
อืม
ใช่ครับ
เขาบอกว่าคู่จิ้นไม่ใช่มีแค่คู่เราคู่เดียว
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
เออ ยัง เป็นไงคะ ยังมีอีก คนอื่นอีก
อ๋อ
มี มีคนอื่นอีกครับ
ก็มีพี่ๆคู่อื่นเช่นกันนะก็มาให้กำลังใจพี่ๆเขาได้
ใช่
เออ อะ ฝากอีกครั้งหนึ่ง เชิญชวน เผื่อใครแบบว่าฮาโลวีนยังไม่มีที่ไปเที่ยว ยังไม่มีที่เที่ยวไปไหน
ใช่ ช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีที่ไปก็มาสนุกอยู่ลานตรงนี้ได้นะครับที่
ที่นี่ได้ใช่ใช่อ่ะลานน้ำพุแล้วกันไม่รู้เรียกว่าอะไร
อ่า ล ลานน้ำพุ
อา
สยามพารากอนนะครับ
ครับผม
ก็มาร่วมสนุกกันได้ เพราะว่ามีคอนเสิร์ต มีกิจกรรมเยอะมากครับ
ใช่ อย่างวันนี้ก็มีดีเจต่อใช่ไหมนี่ก็มี
ใครไม่มีที่ไปก็ ใช่น่า
อา
ดีเจขึ้นต่อมีกิจกรรม
น่าจะมีดีเจต่อใช่ไหมครับ
แสดงว่า
เยอะแยะ
มันครบรสจริง ๆ ที่นี่
ใช่
ครับผม
ใครเหงาก็นัดเพื่อนมาร่วมสนุกกันครับ
อ่าฮะ
เออ อะ โอเค อะ ต่อค่ะ อะ ลอยกระทงไปเที่ยวไหนคะ?
ลอยกระทง
ลอยกระทงวันไหน
วันฮาโลวีนพรุ่งนี้เหมือน
นั่นน่ะสิ
อ๋อ
กัน
อ้าวพรุ่งนี้เหรอครับ
พรุ่งนี้เหรอ
เออชนเหมือนกัน
ไม่
อ๋อพรุ่งนี้เราต้องเราต้องไปงานใช่พรุ่งนี้เรา
พรุ่งนี้มีงานครับใช่
อ๋
บิน
ครับ
อ แสดงว่าไปงานด้วยกันเหมือนกัน
เป็นงาน
ใช่ครับ
แสดงว่าได้ลอยกระทงร่วมกัน
คู่กัน
น่าจะได้ลอยแบบออนไลน์ <chuckles>
เออเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็นลอยออนไลน์ เป็น
เออ
รักษาน้ำด้วยในทำนองเดียวกัน
ใช่ครับ
อา
เออ
แบบเป็นเยาวชนยุคใหม่เนาะ ลอยกระทงออนไลน์
ในยุคใหม่ฮะ ใช่
อืม จริง ๆ เราแบบเป็นคนที่ชอบเที่ยวไหมคะวันลอยกระทง?
อุ๊ย ผมเที่ยวล่าสุดน่าจะประถมอะ ลอยกระทง
เออเออเออ
เพราะว่า
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
คน คนเยอะ ใช่
เออ
เวลาที่ที่คนเยอะแล้วเสี่ยงอันตราย เป็นขี้กลัวนิดหนึ่งนะ
เออเหรอ
ใช่
กลัวอะไรอะลูก
อา วัยรุ่นเยอะครับ
อ๋อไอ้
จริงเหรอ
วัยรุ่นเยอะ
แดงมันเป็นนักสู้เปล่า
หน้าผมยิ่งไม่สู้ดี คนอื่นเขายังเขา
อ๋อทำไมอ่ะ
เขาเห็นหน้าเขาจะหมั่นไส้เราได้
ศัตศัตรูเยอะเหรอ
เขาอาจจะหมั่นไส้เรา
อ๋อเหรออย่างวอนะคะ
เสี้ยวเหรอครับย้อนกลับไปโอ้โฮ
ปกติเที่ยวไหมลอยกระทง
น่าจะสมัยเรียนอะครับ เพราะว่ากิจกรรมที่มอก็จะมีจัดงานลอยกระทงอยู่แล้ว เราก็จะไปซื้อของกิน อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออ
ก็จะมีบูทของกิน บูท
อือฮึ
ปาลูกโป่ง เอ๊ย แล้วก็บูทปาสาวน้อยตกน้ำ อะไร เงี้ย
แหม
เออ
แล้วก็
ชอบเลย
เออ
แล้วก็ไปปา เราอยากให้เขาตกน้ำ อะไร
เอาไปเน้นตรงนั้นเหรอ
ใช่
<laughs> ไม่ได้เน้นลอยกระทงเหรอ
ไม่รู้อยากอยากแกล้งคนครับ
<laughs> อย่างอย่างเราเรารู้สึกว่ามันสำคัญกับตัวของเราไหมกับงานวันลอยกระทงจริงๆแล้ว
ใช่ จริง อืม มันก็สำคัญเป็นอีกวันหนึ่งที่ ที่เราคำนึงถึงทรัพยากร
อะฮะ
อ่า ทางด้านน้ำอะครับ จริง ๆจริง
ใช่ขอขมา
ๆเรา เรา เราน่าจะคิดถึงเรื่องนี้มากกว่าว่า ไปขอขมาเนี่ยไม่ใช่การไปทำลาย
ถูกครับ
อ่า แหล่งน้ำ จริง ๆ ควรจะเป็น เป็นวันที่เราคำนึงถึงว่า ทรัพยากรน้ำมันสำคัญกับเรามากใช่ครับก็ต้องอนุรักษ์ไว้
อ่า อ่าเขาพูดดีขนาดนี้คะคิดว่าไงคะ
ใช่ ๆ ผมก็ จริง ๆ ผมรู้สึกว่า ผม มันขัดแย้งในตัวตั้งแต่เด็ก
ใช่ๆ
ๆแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าทำไมวันที่เราต้องมาขอขมา แต่เราไปทำให้น้ำมีปัญหา
อืม
อ่า
เออผมก็ ก็ มันก็แก้ด้วยการแบบ เออ ออนไลน์ก็ได้ หรือบางทีไปยืนว่ายน้ำได้ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ายอย่างงี้นะ แบบยืน
อ๋อ
ขอโทษครับ อะไรฟีลนั้นน่ะ ก็ก็พอแล้วไม่ต้องไปใช้อะไรที่มันทำลายน้ำดีกว่าใช่
เออเออเออ อืมอ่ะถ้าพี่จะถามถึงแบบว่านักแสดงซีรีส์ตอนนี้คือหลายคนมักจะไม่ใช่ได้แค่ซีรีส์อย่างเดียวแล้วทำอย่างอื่นไปด้วยเช่นร้องเพลงเอยอะไรอย่างเงี้ยเรามองอยากจะทำอะไรตรงนั้นบ้างไหมคะ
อืม
ก็ตอนนี้ผมก็
อยากออกซิงเกิลเป็นของตัวเองแบบจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยเดี่ยวไปเลย
ก็ มี มี มีแล้วครับ มีแฟ
เออ
ชื่อเอ่อ
เออ
เพลง วอแว ครับ
เออ
เพลงหนึ่ง แล้วก็แฟนผมหายที่ร้องกับอ่าน้องกลัฟ
กับกราฟ
ใช่ครับ
อ่า ตอนนี้กระแสก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่ วัน วัน หนึ่ง วัน ล้านล้านวิวมั้งครับใช่
เออ ล้านวิว คาดหวังไปถึงจุดไหนลูก
โอ้ คาดหวังให้คนฟังแฮปปีก็โอเคแล้วครับ
เออเหมือนกับตอนนี้คือไม่ใช่ว่าแค่ดาราอย่างเดียวเป็นนักแสดงซีเอ่อร้องเพลงก็ประสบความสำเร็จเหมือนกัน
ใช่ น่าจะใช่ครับ
เออเออมันกลายว่าคนคาดหวังเยอะเหมือนกันกับงานต่างๆที่เราทำรู้สึกกดดันไหมคะ
ก็ ไม่ ผมไม่อยากกดดันตัวเองอะ เพราะว่าเวลาเราทำ
เออ
เราทำ เราทำเพราะเรามีความสุข เราทำเพราะเราอยากทำมากกว่า
เออ เออ
แต่คาดหวังให้มันออกมาดีไหม ก็คาด คาดหวังให้มันออกมาดีอยู่แล้วอะครับทุกงาน
เออตัวหยินนะคะรู้สึกกดดันไหมกับงานต่างๆที่เกิดขึ้นตอนนี้
ก็กดดันนะ จริง ๆ กดดันเลย แต่ว่าใจเราก็ไม่อยากกดดันตัวเอง เพราะพอกดดันแล้วมันก็เพิ่มความเครียดให้ตัวเองทำงานก็จะไม่เต็มที่
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเป็นการกลัวมากกว่า ผมกลัวว่าบางทีเราทำอะไรแล้วเราคิดไม่ถึง อะไรเงี้ยแต่มันไปกระทบสังคมที่เขามอง
เออ เออ
เออ กลัวว่าสักวันหนึ่งเราพลาดปุ๊บ คนก็จะมองเราไปอีกแบบ
เออ
ก็ควรที่จะกดดันตรงนี้แหละผมกลัวตรงนี้ต้องเซฟ
เออคนมักจะมองว่าการเป็นนักแสดงหรือคนในวงการบันเทิงต้องทำได้มากกว่า หนึ่ง อย่าง
อะฮะ
รู้สึกยังไงบ้าง?
เอ่อ มัน มันน่าจะ
มันจริงไหม?
น่าจะแยกกันนะครับ เพราะว่าวงการบันเทิงมันก็มีหลายอย่างที่ ที่ให้ความบันเทิงอะครับ
เออ
บางทีบางคนอาจจะเก่งอย่างเดียว แต่ว่าเก่งไปเลยก็มี นักแสดง
เออ
ผมว่ามัน มันแล้วแต่ว่า ว่าเราได้รับโอกาสไหนมากกว่า แล้วเรา เราเตรียมพร้อมมากแค่ไหนที่จะคว้าโอกาสนั้นกลับเข้ามาใช่
เออ หยิ่นล่ะคะ
อืม มันก็ ผมว่ามันก็แล้วแต่คนจะมองดีกว่า เพราะว่าถ้าสมมุติคนคนหนึ่งเขาอาจจะแสดงได้อย่างเดียว อะไรอย่างเงี้ย เราไปกดดันให้เขาแบบด้วยคำถามอย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม
มันก็ดูจะบังคับเขาไม่ได้อะไร ใช่ไหม ผมว่า เออ อยู่ที่มุมมองคนมากกว่า
อืม อะ วันนี้แฟน ๆ มาร่วมงานเยอะเลย อยากจะบอกอะไรกับแฟน ๆ บ้างให้เขาชื่นใจนิดหนึ่ง มารอเมื่อเช้าเลยนะคะ
โอ้ ก็ขอบคุณนะครับที่ที่
ดีใจดีใจ
ที่มาหาพวกเรานะครับ แล้วก็มาร่วมสนุกกัน
เออ เออ
ก็ขอบคุณมากจริง ๆ ครับ
เขาเป็นกำลังใจยังไงให้กับเราบ้าง?
เยอะเลยครับ แทบทุกอย่างใน คือมองง่าย ๆ เลยในวันที่เรามีปัญหา อะไรอย่างเงี้ยก็มองเขา
อืมใช่
เขาก็จะแท็ก Story มาให้กำลังใจ หรืออะไรพวกเนี้ย
เออ
เราดูแล้วเราก็แบบ เออ ชีวิตหนึ่งอะมันมีคนที่รักเราเยอะได้ขนาดนี้ อะไรเงี้ย ผมก็อยากจะแบบตอบแทนให้ได้มากที่สุด แบบ
เออ
ก็อยากจะ service เขาให้ได้มากที่สุด อะไรเงี้ย เพราะว่าในวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าเขาจะยังอยู่กับเราไหม เนื่องด้วยเหตุผลต่าง ๆ ที่แบบ อ่า บางคนอาจจะต้องติดเรียนแล้ว
เออ
ต้องไปเรียน หรือบางคนอาจจะแบบมีธุระส่วนตัว อะไรเงี้ย ก็
เออ
นั่นแหละ เรา ผมว่าควรจะทำเต็มที่กับเขา อะไร
แสดงว่าเราก็เป็นห่วงเขาเหมือนกัน
เป็น เป็นห่วงครับ กลัวว่าแต่ละคนมันก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกัน อะไรอย่างเงี้ยครับผม เขาอาจจะ อ่า มาหาเราได้แค่ช่วงเวลาหนึ่ง แล้วเขาก็ต้องไปทำหน้าที่เขาต่อ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ดังนั้นเราก็ควรที่จะเต็มที่กับทุกงาน ไม่ควรที่จะแบบเก้ ๆ กัง ๆ อะไร
โอเคค่ะ